เป็นน่ารักกันว่าสวัสดีครับวันนี้ผมมาเปิดเกม Minecraft วันนี้ผม ได้เหล็กจนได้เอ็งเจ้านี่มาแล้วชุดเกราะโอ้ยเลยสิบ้าเบ็ดอะไรบ้าเลย เนี่ยเป็นเหมืองผมเองครับ ขุดจนได้เหมืองวุ่นวายมาเลย ผมต้องไปขุดเพิ่มเติมนะเพราะผมเก็บของมาหมดละ อันนี้แหละ ต้องรู้จักความท้าทายก็พวก มอนสเตอร์ชอบมาตรงนี้ ก็ต้องมีการท้าทายกันหน่อย โอ้โหโอ้โหโอ้โห สำหรับเกมนี้ ไม่มีแค่มันเลย ปลอดภัยไว้ก่อนครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปลอดภัยแล้ว ต้องเน้นความปลอดภัยนะครับ กูจะทำโอ้ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไม่เจอของ อุ้ยอุ้ย ของเต็ม แต่มอนสเตอร์ยังแน่มันต้องเต็มตัว เป็นทำมันมาตัว เฮ้ยเสียวเว้ยเสียวเว้ย เฮ้ยหิวละ โอม <coughs> ผมไม่มีไมค์ครับเลยพูดเสียงเบาไปหน่อย โอเคกินเนื้อซอมบี้ไปแล้ว เดี๋ยวผมต้องหาละ หาอาหารแบบ ซอมบี้มากินวะ เทพเอ้ย ปิดไฟด้วย ดับไฟเฉยครับ ครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเควันนี้อยู่กับผมอัปเปอร์กับเกม Minecraft Minecraft ซึ่งเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้ Minecraft ของผมนี่มันจะเป็น Minecraft ที่แย่มากครับ แย่ตรงไหนนะครับ เล่นออนไลน์ไม่น่าจะไม่ได้ครับเพราะมันไม่ใช่ของ แท้เป็นเกม ดาวน์โหลดมาจาก เว็บไซต์นะครับ เขาบอกว่าถ้าโหลดมามันจะไม่ มันจะเล่นไม่ได้ โอ้ เอาขนแกะดีไหม มีที่นอนก็ช่างเราไปตัดขนเล่น ได้แต่ยาก มันต้องใช้มือตัดโอ้โอ้ไม่ได้นี่มา มันแล้ว ไม่ของแค่หรอกแต่มันก็หายากอยู่ ผมก็ไม่รู้จะเรียกไงนะครับวันนี้ ขนแกะขนแกะได้แล้วอ้าวนี่คือขนแกะ ชื่อตัดมา คือโอ้โหได้สองอันเลยทีนึงอ่ะ แทบแทบ นี่ขนแกะแถวเนี้ยมันชอบมีแกะครับ ตอนนั้นยังมีแกะนะคุณเลย แต่พอตัดแม่งกลายเป็นไก่ตัวสีขาว โคตรเหี้ยนะ แกะ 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 แกะอุ้ยเนื้อซอมบี้ โอ้ฟ้าประทับชัด เอาซอมบี้มาแดกไป กินให้หนำใจครับ โอ้โอ้มันถ้ากินที่มืดมันจะไม่เป็นอะไรนะครับอันนี้ตัวเราเหม็นอยู่ เราคงไม่ต้อนรับเพราะเราไม่มีเพื่อน อืม ไม่ใช่การแย่แล้ว บ้านของเราก็ดูเล็กนะครับ ต่อเติมมันดีกว่า นะต่อเติม ต่อเติมต่อเติม ต่อเติมให้หินครับ บ้านเราดูเล็กเกินไป นี้เราก็จะมาต่อเติมบ้านของเรา นะครับ ตา พ่อผมเปิดเพลงอยู่ข้างล่าง เขาชอบฟังเพลง ที่ไม่ค่อยเขา ไม่แล้ว มันคนจนครับ คนอีสาน ฟังเพลงอะไรไม่รู้ ผมจำไม่ได้ตอนเด็กๆตอนเด็กๆนะผมฟัง มันชื่อเพลงไหมไทย เป็นพ่อแล้วตอนเด็กๆร้องเป็นครับเดี๋ยวนี้ร้องไม่เป็นแล้ว โอเคมาซอมบี้ต่อ เราจะต้องกิน ประทังชีวิตเรากินเนื้อซอมบี้จะกลายเป็นพวกซอมบี้หรือเปล่าไม่รู้เพราะตัวเรามันมันดูมันเหมือนครับ แล้วก็ต่อเติมเสร็จแล้วอุ๊บอุ๊บ เออเอาช่างครับ บ้านจากบ้านไม้กลายเป็นบ้านหินครับ หินนี่ดูแลจะหาง่ายมากครับ ถ้าผมขุดเหลือเลย มันเลยหาง่าย เออช่วยบอกวิธีทำ ทำไอ้นี่ละ ทำ เขาเรียกว่าทำอะไรทำกระจกครับ บอกวิธีทำกระจกเม้นเอาไว้เลยนะครับวิธีทำกระจก ผมจะมาทำมั่งไม่ไหวละ ทำไม่เป็นครับ โอเค มีหลายคนที่อยากเล่นผัก อยากเล่นเวอร์ชันนี้ครับ อันนี้คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้าจุดสอง ครับ โอเค หนึ่งจุดเก้าจุดสอง น่าจะมาใหม่แล้วมั้ง ผมเห็นมันเพิ่งมาในเครื่อง ผมที่ผมโหลดมาจากเว็บอ่ะ มันจะเป็นแบบ อัปเดตมาให้อัตโนมัติตลอดเลย ครับ แล้วก็มีหลายภาคเลยเหมือนกัน มันเป็นอะไรที่เกรียนมาก แต่ว่าเว็บนั้นเว็บไซต์นั้นมันไม่มีแล้ว คนที่ไม่ได้โหลดก็อดนะครับ ไม่โหลดก็เทพ <laughs> เขาเรียกว่าเล่นไม่ได้ เล่นออนไลน์ไม่ได้ อ้าวไม่มีหินแล้วเหรอ ไม่มีหิน สามสองอันโอเค หินนี้ไม่รู้จะทำไมสร้างบ้านเลย ก็ขุดเหมืองแหละ เนี่ยผมยังไม่รู้เลยวิธีเปิดดู Y Y สิบสองอ่ะ ที่จะไปหา ไดมอนด์อ่ะ ผมไม่รู้วิธีนะ ถ้ารู้วิธีก็ช่วยบอกใต้คอมเมนต์ใต้ล่างนี้นะครับ <coughs> เสียงไม่ค่อยมีสงสัยวันไม่มีไมค์ด้วย แล้วเสียงไม่ค่อยมีอ่าเหมือนกัน เดี๋ยวทำประตูบ้าน เออรู้ดิจะได้ เกิดความบันเทิงถึงใจอ่าตรงนี้ไม่เอา แล้วมาตรงนี้ต้องตรงๆอ่ะ ผมจะบอกแล้วก่อนน่าจะ ถ่ายไม่ประมาณสิบสามนาทีนะครับ ตรงนี้โอเคตรงนี้ ประตูมันนะเนียน ประตูจ๋าประตู อันนี้ก็ผ่านมาได้ สิบแปดแปดเอ้ยแปดนาทีแล้วฮะ โอ้บ้าน พอใหญ่ เฮ้ยแต่ถ้าเป็นอย่างนี้สไปเดอร์เข้ามา อันนี้เพลงโกติตอนเด็กครับ ที่พ่อฟังอยู่นะเพลงโกติตอนกำลังดังเขาบอกงี้ ใครไม่รู้จักโกติก็ไปตายจ้ะ ล้อเล่นนะครับ โกติตอนนี้อ้วนมากมาก เป็นดาราที่อ้วนมากๆครับ ขั้นสูงสุดเลยเอ้ย ถึงหมดแล้วนี่หว่า ไม่ใช่ยังไม่หมด มีทอสหรือเปล่า เรามีอยู่ในตัวนี้ เอามาหน่อย สักแปดอัน เดี๋ยวไปต่อเติมเปิดไฟใส่หน้าใส่บ้าน ตอนมืดมันจะได้แบบ อลังการงานสร้าง เดี๋ยวซอมบี้เกิด เฮ้ยตรงนี้ไม่ได้ปิดอืมเวรกรรม เดี๋ยว spider เข้าครับ อึ๊บปุก ไม่พอ โอเค spider เข้า เวรกรรมพออ้าว เฮ้ย เนี่ยเกม lag เกม lag ครับท่านผู้ชม โอ้ย อะไรครับคุณหลี เป็นไร เฮ้ย เกมแหลกนี่ครับ วันนี้ขอลาไปก่อน